ที เอ็ม บี สวัสดีค่ะ วันนี้มาติดต่อเรื่องอะไรคะ
อ๋อพอดีพี่ได้ข่าวมาว่ามีบัตรเครดิตแบบผ่อนชำระได้
ใช่ค่ะ ทาง ที เอ็ม บี มีบริการโซกูดค่ะ หากคุณลูกค้าสมัครบัตรเครดิตสามารถแบ่งจ่ายได้ สาม เดือน ยอดชำระ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปค่ะ
แล้วถ้าแบ่งจ่ายมีดอกเบี้ยไหม
อ๋อ
แล้วถ้าแบ่งจ่ายเนี่ย พี่แบ่งจ่ายได้เกินสามเดือนหรือเปล่า
เออ
ได้ point หรือเปล่าคะ ได้ point ยังไง
เออ
มีส่วนลดร้านอาหารไหม
เออเออ คู่ค่ะเดี๋ยว
ถามอะไรก็ตอบไม่ได้เลยสักอย่างหนึ่ง อะไรๆก็ไม่ทราบ และแบบนี้ฉันจะไปถามใครเนี่ย
สวัสดีค่ะ คุณลูกค้ามีอะไรให้ช่วยคะ
พอดีพี่สนใจจะทำบัตรเครดิตแบบผ่อนจ่ายนะคะ แต่น้องคนเนี้ย
เออ
ถามอะไรตอบไม่รู้เรื่องเลย ตอบไม่ได้สักอย่าง ไม่ไหวค่ะ
คุณลูกค้าสนใจบัตรเครดิต ที เอ็ม บี ที่มีบริการ So Good คือแบ่งจ่ายได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ คือทางเราเนี่ยมีบัตรเครดิต สาม ประเภทให้เลือกนะคะ ก็คือ So Chill So Fast แล้วก็ So Smart ค่ะ สำหรับการแบ่งจ่ายคือบริการที่คุณลูกค้าสามารถสมัครได้ในทุกบัตรเลยค่ะ โดยสามารถแบ่งจ่ายได้นาน สาม เดือน ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์จริงๆนะคะ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้พี่ต้องสมัครยังไงแล้วรายละเอียดเป็นยังไงคะ
อ๋อเดินเชิญคุณลูกค้าที่โต๊ะเบอร์ห้าเลยนะคะ
โอเคจ้ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขวัญ พี่อยากจะบอกว่าพี่ก็เข้าใจนะว่าผลิตภัณฑ์ของเรามีเยอะแล้วก็หลากหลาย แต่ว่ามันก็ถูกออกแบบมาให้เหมาะกับลูกค้าที่มีหลากหลายความต้องการ เพราะฉะนั้นเราที่เป็นผู้ให้บริการเนี่ยจึงควรต้องตอบคำถามลูกค้าให้ได้เพื่อประโยชน์สูงสุด
ค่ะ
ไม่เป็นไร พี่เชื่อนะว่าขวัญทำได้ ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมจะได้ตอบลูกค้าได้
ขอบคุณค่ะ
ขวัญโอเคนะ อืมอืม
โอเคค่ะ
จ้ะ
อ้าว ขวัญเป็นอะไรอ่ะทำไมดูหน้าซึมๆอ่ะหึ
วันนี้ขวัญโดนว่าอีกแล้วอ่ะ ลูกค้าถามทั้งเยอะทั้งเร็ว แถมตัวผลิตภัณฑ์ที่ขวัญเองก็ไม่มีความรู้อ่ะ ขวัญก็เลยตอบเขาไม่ได้ป้าปอก็เลยต้องมาช่วยขวัญตอบลูกค้าแทน ขวัญรู้สึกตัวเองไม่มีประโยชน์เลยอ่ะ
เอาหน่าเอาหน่าไม่เป็นไรนะน้ำทิพย์แบบมีวิธีช่วยขวัญ
วิธีอะไรหรอ
ก็ขวัญน่ะต้องเข้าไปดู บี บี จี Mini Site
บี บี จี Mini Size
ใช่ ใน บี บี จี Mini Site นะ มีข้อมูลทุกอย่างที่ขวัญต้องการเลยแหละ
ใช่ ขวัญต้องไปดู บี บี จี Mini Size
ใช่ งั้นน้องที่ไปก่อนนะ ขวัญอย่าลืมไปดู บี บี จี Mini Site ล่ะ
ได้เลย
โอเค
บี บี จี Mini Size คืออะไรอะ
สวัสดีค่ะ พี่อ้อนจากขับวันเดย์นะคะ น้องชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ พี่อ้อนพี่ออด หนูชื่อขวัญนะคะ
แล้ววันนี้มีอะไรมาแบ่งปันให้พี่ๆคะ
พอดีอยากรบกวนถามหน่อยนะคะว่า บี บี จี Mini Size คืออะไรเหรอคะ
อ๋อค่ะ บี บี จี Mini Site นะคะ ก็คือแหล่งความรู้สำหรับสาขานะคะ ที่จะเข้าไปค้นหาข้อมูลได้มากมาย ทั้งข้อมูลเรื่องผลิตภัณฑ์และบริการที่เป็นประโยชน์ต่อสาขามากๆเลยค่ะ
แต่ในมุมมองของพี่นะคะ พี่คิดว่าเหมือนที่พี่อ้อนพูดเลยค่ะ
<laughs> ง่าย
อื
อื
อ๋อ
ม
ม
ขอบคุณมากๆนะคะพี่อ้อนพี่ออด ต่อไปนี้ขวัญคงตอบลูกค้าได้หมดแล้วล่ะค่ะ
พี่ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
ยังไงนะคะ พี่ๆทั้งสองก็ขอให้น้องโชคดีนะคะ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยที่ที่เราพึ่งได้มากที่สุดก็คือตัวเราเองค่ะ
ค่ะ ขอบคุณพี่ๆมากๆนะคะ ที เอ็ม บี สวัสดีค่ะ วันนี้มาติดต่อเรื่องอะไรคะ
พอดีว่าพี่สนใจ
เงินฝากแบบโอนฟรีอะค่ะ อ่าโอนฟรีกี่ครั้งคะ แล้วหลังจากที่โอนฟรีแล้วคิดค่าธรรมเนียมยังไงจ๊ะ
ค่ะ ที เอ็ม บี All Free ค่ะ เป็นบัญชีเพื่อใช้ที่สะดวกสำหรับลูกค้าที่มีการใช้จ่ายเงินจากบัญชีทุกเดือน สามารถกดเงินฟรีทุกตู้ไม่มีค่าธรรมเนียม โอนเงินฟรีระหว่างบัญชี ที เอ็ม บี และโอนต่างธนาคาร
อ๋อแบบนี้พี่สามารถเปิดบัญชีได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลยค่ะ เชิญติดต่อเคาน์เตอร์เจ็ดได้เลยนะคะ
ขอบได้จ้ะขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นประโยชน์ต่อลูกค้า เป็นสิ่งที่สาขาต้องจำและนำไปปฏิบัติ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ อี คิว นะครับ ในช่วงไลฟ์สไตล์นะครับ วันนี้อยู่กับน้อง บี บี จี The Idol หนึ่งคนซึ่งเป็นชนะเลิศด้วยนะฮะ แนะนำตัวคุณผู้ชมหน่อย
ได้ค่ะ ก็ชื่อน้ำทิพย์นะคะ จุฑาทิพย์ชัชวาลโชติกุลนะคะ ก็มาจากสาขาสนามเสือป่าค่ะ เขตธุรกิจราชดำเนินภาคสองค่ะ
ผมขอ confirm เลยว่านะครับ พนักงานที่ TMB เนี่ยครับ ไปที่ไหนเนี่ยคุณอยากรู้อะไรถามได้หมด ถามเรื่องที่ช็อปก็ถามได้
ทำได้ค่ะได้หมด
วันนี้เลยให้พามาเลยที่นี่ที่ไหนครับ
อ่าที่นี่นะคะเป็นท่าน้ำแห่งหนึ่งที่มีบรรยากาศที่สวยงามมากนะคะ แล้วก็มีอาหารอร่อยและก็แถมยังมีแหล่งให้เดินช้อปปิ้งได้ด้วย
ครับ
นั่นก็คือท่ามหาราชค่ะ
อืม ท่ามหาราชนะครับอย่างนี้พาพี่เดินวันนี้เป็นไกด์พี่หนึ่งวันนะ
ใช่ ได้เลยค่ะ
ไปเลยครับไปตรงไหนดีตรงนู้นเนาะ
ค่ะ ไปถึง ก็จะมีทั้งร้านน้ำร้านขนมหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มีให้เดินชมมากมาย ก็ปกติเวลามีลูกค้ามาใช้บริการที่สาขาค่ะ
ครับ
ก็จะแนะนำให้มาที่นี่อะค่ะ
แล้ว
ลูกค้าก็จะติดใจแล้วก็ชอบ
ได้มาแล้วนะครับลูกโป่งสุดสวยแบบนี้แต่ว่าแค่ลูกโป่งไม่ทำให้พี่อิ่มท้องหรอกพี่ต้องการอาหาร
หิวแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ พี่เดินออกไปไม่ไหวแล้ว
<laughs> อ่ะอ่ะ ถ้าหิวเดี๋ยวจะพาไปกินร้านหนึ่ง
อืมงั้นรีบไปเลยดีกว่าพี่หิวแล้ว
ไปเลยค่ะ
เอาละครับตอนนี้อยู่ในร้านแกรมกับน้องน้ำทิพย์แล้วนะฮะแนะนำพี่มาร้านนี้แล้วก็เลือกมาสองเมนูเมนูอะไรบ้างฮะ
ก็จะมี egg Benedict ค่ะ ก็ตัวนี้จะมีไข่มีชีส
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันจะมีเหมือนเป็น smoked salmon ด้วยอยู่ข้างใน
ครับอุ้ยดีมากเลยกินแบบคลีนๆนะฮะ
เป็นไงบ้างคะ
มันจะมีรสเค็มรสเปรี้ยวอะไรอยู่ในนี้ด้วย
อืม
ครบเลยเขาใส่ smoked salmon จริงๆเขาจะใส่ได้หลายอย่างมากใส่แฮมก็ได้ใส่ Parma ham ก็ได้เอาละเดี๋ยวเราเอาอาหารคาวเสร็จแล้วนะครับเป็นธรรมเนียมของสาวๆคุณผู้หญิงทุกคนเนี่ยนะครับนอกจากกินอาหารคาวต้องมีอาหารหวานปิดท้ายล้างปากอันนี้เมนูนี้ชื่อว่าอะไรครับ
ก็เมนูนี้นะคะ ชื่อว่าโอวัลติน Volcano Pancake รูปแบบมันก็จะคล้ายๆกับภูเขาไฟ
หัวไฟราดด้วยนมข้นตามสไตล์บ้านเราอือหือ
อร่อยก็กินไปเถอะ
อือหือโอ้โหวันนี้นะครับเรียกว่าอิ่มทั้งบรรยากาศนะครับทั้งได้ไปช็อปชิมชิลแบบเต็มที่เลยนะฮะไงขอบคุณน้องทิพย์มากเลยเนาะ
ค่ะ ได้ค่ะ
อ่ะวันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะครับครั้งหน้าผมจะไปเจอกับ The Idol คนไหนนะครับต้องติดตามนะฮะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับตรงนี้เลยขายาวหนึ่งสองสามโอ้โหเฮ้ยไม่ขาววะขาวขาวมีแมวด้วย